ยินดีต้อนรับสู่ช่อง EngineAura วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสอย่างมากในประเทศไทย นั่นคือ BYD Seal ศูนย์ห้า DM-i รถยนต์ Plug-in Hybrid ซีดานระดับพรีเมียมที่ผสมผสานความหรูหรากับเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างลงตัว รถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งผู้ที่มองหาความสปอร์ต ความประหยัดและความสะดวกสบายในการขับขี่ในชีวิตประจำวัน Seal ศูนย์ห้า DM-i ถือเป็นการขยาย line-up ของตระกูล Seal ให้ครอบคลุมมากขึ้นและเป็นคู่แข่งที่น่าจับตามองในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าและไฮบริดของไทยในปีนี้ ดีไซน์ภายนอกของ Seal ศูนย์ห้า DM-i นั้นมาในสไตล์ซีดานสปอร์ตที่เรียบหรูแต่แฝงด้วยความโฉบเฉี่ยว ไฟหน้าเลดแบบ Ocean Wave ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวช่วยเสริมให้ด้านหน้ารถดูดุดันและทันสมัย ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่คมชัดไหลลื่นเข้ากับกระจังหน้าที่ตกแต่งด้วยโครเมียมอย่างมีรสนิยม ด้านข้างเน้นความโค้งมนและเส้นสายที่ทำให้ตัวรถดูกว้างและมั่นคง มือจับประตูเป็นแบบฝังเรียบเพื่อเพิ่มความลู่ลมอากาศ พร้อมล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วที่ดีไซน์ในสไตล์ทันสมัยส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบพาดยาวทั้งเส้นให้ความรู้สึกพรีเมียมและสอดรับกับดีไซน์ด้านหน้าอย่างลงตัว ภาพรวมทั้งหมดสะท้อนถึงการผสมผสานระหว่างความหรูหราและความสปอร์ตที่ลงตัว เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารของ Seal ศูนย์ห้า DM-i จะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่กว้างขวางและหรูหรา การจัดวางเบาะนั่งที่นุ่มสบายหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูงทำให้ผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลาย เบาะคู่หน้ามีระบบปรับไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชันอุ่น เบาะด้านหลังออกแบบให้มีพื้นที่วางขากว้างขวางเหมาะกับการใช้งานของครอบครัว คอนโซลกลางโดดเด่นด้วยหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่สามารถหมุนได้ตามความสะดวก ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอน รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนและระบบสั่งการด้วยเสียง มาตรวัดดิจิทัลแบบ Full แอล ซี ดี แสดงผลชัดเจนและทันสมัยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตจับถนัดมือ พร้อมระบบปรับโหมดการขับขี่ที่สามารถเลือกได้ตามความต้องการ นอกจากนี้ยังมีหลังคากระจกพาโนรามาที่เปิดกว้าง ทำให้ภายในห้องโดยสารโปร่งโล่งและหรูหราอย่างแท้จริง ด้านเทคโนโลยี Seal ศูนย์ห้า DM-i มาพร้อมระบบความปลอดภัยครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าและด้านหลัง รวมถึงกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้ผู้ขับมั่นใจในทุกการเคลื่อนไหว อีกทั้งยังมีระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติที่อำนวยความสะดวกในพื้นที่แคบ ความโดดเด่นอีกอย่างคือการใช้ระบบ BYD DM-i Hybrid ที่ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดน้ำมันและการขับขี่ที่ราบรื่น เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูง ให้สมรรถนะการขับขี่ที่ทันใจการเร่งแซงมั่นใจในทุกสภาพถนน และยังสามารถวิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ในระยะทางที่เพียงพอต่อการใช้งานในเมือง ในด้านการขับขี่ Seal ศูนย์ห้า DM-i โดดเด่นด้วยช่วงล่างที่จูนมาอย่างสมดุล ให้ความมั่นคงบนความเร็วสูงแต่ยังคงความนุ่มนวลเมื่อต้องเจอถนนขรุขระ พวงมาลัยไฟฟ้ามีความแม่นยำตอบสนองไวทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจและเพลิดเพลินในการขับทุกครั้งที่จับพวงมาลัย เสียงรบกวนจากภายนอกถูกเก็บได้อย่างดีด้วยการออกแบบตัวถังที่มีประสิทธิภาพด้านการเก็บเสียงสูง และวัสดุซับเสียงที่ใช้รอบคันทำให้ภายในห้องโดยสารเงียบสงบแม้ในความเร็วสูง Seal ศูนย์ห้า DM-i ยังมีความโดดเด่นในเรื่องความคุ้มค่า เพราะแม้จะมาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยและดีไซน์พรีเมียม แต่ราคาที่เปิดตัวในประเทศไทยถือว่าอยู่ในระดับที่เข้าถึงได้สำหรับผู้ที่มองหารถซีดานพลังงานทางเลือก ในตลาดไทยคาดว่าราคาจะเริ่มต้นราว หนึ่ง ล้านบาทต้นๆ ไปจนถึงช่วงกลางขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากเมื่อเทียบกับคู่แข่งในเซกเมนต์เดียวกัน สรุปได้ว่า BYD Seal ศูนย์ห้า DM-i ไม่ใช่เพียงแค่รถยนต์ปลั๊กอินไฮบริดธรรมดา แต่เป็นรถที่ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับตลาดรถยนต์ในประเทศไทย ด้วยรูปลักษณ์ที่หรูหราสปอร์ตสมรรถนะที่ตอบสนองได้ดีเยี่ยมความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบครัน และราคาที่คุ้มค่าทำให้ Seal ศูนย์ห้า DM-i กลายเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการรถยนต์ที่ผสมผสานทุกสิ่งไว้ในคันเดียว หากคุณกำลังมองหารถซีดานที่ครบเครื่องทางด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและความคุ้มค่ารุ่นนี้คือ